ท่านประธาน นี่ให้ฉันแต่งตัวแต่งชุดสหรูหราขนาดเนี้ยเพื่อจะมางานแต่งของนางแม่บ้านกับหนุ่มโรงงานนี้นะคะ
ใช่
อ่ะพี่นั่งก่อนสิ กินข้าวกัน เออพี่ฉันจะกังวลใจเรื่องงานแต่งของเราจัง
กังวลใจเรื่องอะไร
ก็ฉันกังวลใจเรื่อง งานแต่งของเราอ่ะพี่ฉันกลัวว่าจะจัดงานออกมาไม่ดีอีกอย่างเราก็ไม่ค่อยจะมีเงินฉันกลัวเพื่อนจะไม่มา
จะไปกลัวอะไร มีอะไรเราก็จัดไปตามนั้น จัดตามมีตามเกิด เขาไม่มาก็ช่างเขา
โอเคงั้นก็ได้พี่ แล้วแต่พี่ละกัน อ่ะกินข้าวก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออฉันขอเข้าไปข้างในได้ไหมคะ
อืม
อ้าว นี่เธอเป็นใครเนี่ยฮะ แต่งตัวเป็นแม่บ้านเนี่ยจะมาสมัครงานเหรอ
เออฉันมาหาคุณสายชนนะคะ
อ้าว จะมาหาเขาทำไม
พอดีฉันเป็นเพื่อนกับคุณสายชนนะคะ อ่าฉันจะแต่งงานเลยจะเอาการ์ดมาให้เขา
เดี๋ยวนะ ฉันเป็นเลขาของเขาฉันยังไม่เคยรู้จักเลยว่าเขามีเพื่อนเป็นแม่บ้านแบบเธอ และอีกอย่างเขาคง ไม่อยากจะมีเพื่อนเป็นแม่บ้านแบบเธอหรอกมั้ง โมเมหรือเปล่าฮะ รีบออกไปจากบริษัทฉันเลยนะ
ฉันขอเข้าไปแป๊บเดียวไม่ได้หรอคะ
ฉันบอกไม่ได้ก็ไม่ได้ไง ฮะ
อืมถ้าอย่างนั้นฉันฝากการ์ดให้คุณสายชนได้ไหมคะ แล้วก็ฝากเชิญเขาไปงานแต่งให้ด้วยนะคะ
เฮ้ยเออเออเออ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะครับเฮียสุพจน์โครงการบ้านจัดสรรต่างๆเนี่ยผมจะรับผิดชอบทำให้เต็มความสามารถเลยนะครับ
งานนี้ผมฝากเอ่อคุณสายชนด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ
เรียกดิฉันมาเนี่ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรมากนะครับเอ่อคุณลุงครับพรุ่งนี้ว่างหรือเปล่าครับ
อืม ว่างค่ะทำไมล่ะคะ
อ๋อ ดีเลยครับพอดีผมจะชวนไปงานแต่งนะครับ
ได้เลยค่ะยังไงพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุด <laughs> ฉันก็ไม่มีอะไรจะทำอยู่แล้วอะค่ะ ค่ะ
ได้ครับงั้นคุณลุงก็เชิญไปทำงานได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
วันนี้คุณสวยจัง แต่เอ๊ะคุณมองหาใครอยู่นะ
อ๋อ พอดีฉันมองเพื่อนฉันนะคะไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่า
ใครเหรอเพื่อนคุณคุณสายชนน่ะเหรอ เขาคงไม่มา งานแต่งคนจนๆอย่างพวกเราหรอก ป่ะผมว่าดูแขกดีกว่าแขกก็มาเยอะแล้ว
สวัสดีครับ
อ้าว
ยินดีด้วยนะครับ
ครับ
ยินดีด้วยนะโบ
เออแล้วนี่แกไม่เข้ากะเหรอ
เฮ้ยฉันฝากกะสุภาพไปแล้วอะ
โอ้เออขอบใจมากนะงั้นตามสบายเลย
ตามสบายนะ
เดี๋ยวนะคะท่านประธานคะ ทำไมพาดิฉันมางานแต่งแบบนี้ล่ะคะดูสถานที่สิคะไม่เหมือนงานแต่งเลยค่ะ เหมือนงาน มูลนิธิอะไรสักอย่างหรือสมาคมอะไรสักอย่างนะคะ ที่แต่งงานกันเนี่ยเขาไม่ไปจัดงานที่แบบว่าเป็นโรงแรมห้าดาวหรอคะ
นี่คุณลุง
ค่ะ
เดี๋ยวคุณก็รู้เองอะ
ค่ะค่ะท่านประธาน รอด้วยค่ะท่านประธาน
ไปกับคุณมด
สวัสดีค่ะหนูโบพี่สมใจนึก
ครับ
สุขสันต์วันแต่งงานนะคะพี่มดเนี่ยขออวยพรให้น้องโบกับคุณสมใจนึกเนี่ยครองรักกันยิ่งยืนนานนะคะ
มีลูกหัวปีท้ายปีนะครับ
ครับ
มีลูกเร็วๆ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับเสี่ยไม้ครับ
<laughs> ที่สำคัญนะคะถือไม้เท้ายอดทองไปก่อนเลยนะคะ
กระบองยอดเพชร
ค่ะโอ้ยเชิญด้านในเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
จ้า
อ้าวนี่ชนแกมาด้วยเหรอขอบใจมากนะแก
เดี๋ยวนะคะท่านประธาน นี่ให้ฉันแต่งตัวแต่งชุดสหรูหราขนาดนี้เพื่อจะมางานแต่งของนางแม่บ้านกับหนุ่มโรงงานนี้นะคะ
ใช่ครับ คุณสายลุงครับ นี่คือโบครับ เป็นเพื่อนสมัยเรียนตอนเด็กของผมครับ
ฮะ ท่านประธานมีเพื่อนเป็น แม่บ้านเหรอคะ
ไม่นะครับคุณลุง ถึงผมจะเป็นประธานบริษัทร่ำรวยใหญ่โตแค่ไหน ผมเนี่ยก็มีเพื่อนในทุกรูปแบบ คุณอย่ามองคนแค่ภายนอกแล้วก็อาชีพของเขาสิครับ
เฮ้ยชนยังไงฉันก็ขอบใจมากนะแกฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะเจอเพื่อนสนิทในงานแต่งของฉันอะ
ยังไงฉันก็ต้องมาสิเพื่อนก็งานแต่งเพื่อนทั้งทีอ่ะ
เออแล้วนี่แกรู้ได้ยังไงว่างานแต่งฉันอะ
อุ๊ย ของท่านประธานนี่หว่า เออท่านประธานครับขออนุญาตครับนี่ใช่การ์ดเชิญแต่งงานของท่านประธานหรือเปล่าครับเนี่ยครับ
ไปเจอที่ไหนอ่ะ
เอ่อถังขยะครับ
งานแต่งสุพรรษากับสมใจนึก เฮ้ยนี่มันงานแต่งโบนี่
ท่านประธานคะฉันขอโทษด้วยนะคะคือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ
โบ เราเคยคุยกันตอนเด็กจำได้เปล่า ว่าถ้าใครแต่งงานอ่ะเราต้องไปงานแต่งงานคนนั้นด้วย จำได้ไหม
เออฉันจำได้สิแกแต่ฉันก็ไม่คิดว่า แกเป็นคนรวยอ่ะจะมางานแต่งคนจน แม่บ้านกับหนุ่มโรงงานอย่างเงี้ย
นี่คุณลุง คุณคงเข้าใจแล้วสินะ เงินทองอ่ะมันไม่สำคัญเท่ากับจิตใจและความสุข โบ ฉันขอให้วันแต่งงานนี้แกมีความสุขมากนะ
ขอบคุณมากนะครับคุณสายชน ที่มางานแต่งคนจนๆอย่างพวกเรา ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณสมใจนึก ยังไงก็ฝากเพื่อนผมด้วยนะครับ คุณลุงครับ งานแต่งแบบนี้ยังไงก็ต้องมาให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะจนหรือรวย ยังไงทุกคนเป็นเพื่อนแล้วอะยังไงก็ต้องมานะครับ แต่ว่าเป็นงานแต่งของคุณเนี่ย ผมว่าผมคงไม่ไปครับ
ฮะ เอ่อทำไมคะทำไมคะท่านประธาน
เพราะว่าผมเนี่ย มีเพื่อนเป็นคนจนครับ ผมเนี่ยก็เลยไม่อยากเจอคนรวย